มาทำความรู้จักกับกิ้งก่ามังกรเคราหรือ เบียร์ดดราก้อน กิ้งก่ามังกรเคราสัตว์เลี้ยงสุดแปลกยอดฮิต สัตว์เลี้ยงสุดแปลกที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ มันแตกต่างจากกิ้งก่าทั่วๆไปยังไงนะ มีลักษณะหรือนิสัยพิเศษอะไร ทำไมปัจจุบันถึงเห็นคนนิยมเลี้ยงกันเยอะ วันนี้คุณหนูแว่นจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตว์ชนิดนี้กันค่ะ ถิ่นกำเนิด สัตว์ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย กระจายพันธุ์ในแถบทะเลทรายที่มีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับเนินทราย และมักหากินและอาศัยอยู่บนพื้นมากกว่าบนต้นไม้ ลักษณะทางกายภาพนะคะ น้องเป็นสัตว์เลื้อยคลาน จัดอยู่ในตระกูลเดียวกันกับกิ้งก่า มีลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่นจากกิ้งก่าทั่วไป มองแวบเดียวก็รู้เลยว่าไม่ใช่กิ้งก่าธรรมดา สังเกตได้ง่ายๆจากสีและลวดลายบนลำตัว โดยปกติแรกเริ่มตามธรรมชาติน้องจะมีลำตัวสีน้ำตาลสลับครีม แต่ปัจจุบันเนื่องจากได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ทำให้เกิดการผสมพันธุ์เพื่อให้ได้สีสันและลวดลายต่างๆขึ้นเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้บนลำตัวของน้องยังมีลักษณะเป็นเกล็ดและหนามแหลม ซึ่งเอาไว้ใช้ป้องกันตัวในกรณีที่ถูกล่า และจะมีจุดเด่นที่สังเกตได้ชัดอีกที่หนึ่ง คือบริเวณใต้คางจะมีถุงที่เป็นหนาม ซึ่งมักจะแผ่ขยายเป็นสีดำ เวลาที่เกิดอาการตกใจ ตื่นเต้น ต่อสู้หรือเกี้ยวตัวเมีย เนื่องจากมีลักษณะคล้ายเคราจึงเป็นที่มาของชื่อมังกรเครานั่นเอง เมื่อโตเต็มวัยจะมีความยาววัดจากหัวไปหางอยู่ที่ขนาดประมาณ 16-18 นิ้ว อายุขัยตามธรรมชาติส่วนใหญ่จะมีอายุตั้งแต่ 3-6 ปี อายุขัยที่มนุษย์นำมาเลี้ยงและดูแลแบบทั่วไป มีอายุอยู่ที่ประมาณ 4-7 ปี และบางตัวที่มีสุขภาพแข็งแรงและมนุษย์นำมาเลี้ยงดูเป็นอย่างดี อาจมีอายุได้ถึง 14 ปีเลยก็เป็นได้นี้ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อมด้วย
ทั้ง
เมื่ออายุ 8-12 เดือนจะมีความพร้อมในการผสมพันธุ์ ซึ่งตัวผู้สามารถผสมพันธุ์กับตัวเมียได้หลายตัว ตลอดฤดูผสมพันธุ์ ส่วนตัวเมียเมื่อได้รับการผสมพันธุ์เพียง1ครั้ง จะสามารถตั้งท้องเองได้อีก 2-4 ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะใช้เวลาตั้งท้องราว 20-28 วัน โดยก่อนคลอดตัวเมียจะอดอาหาร 2-4 วัน จากนั้นจะขุดหลุมทรายเพื่อเข้าไปไข่ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 ฟองต่อการคลอด 1 ครั้ง โดยรวมแล้วใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 65 วัน โดยอุณหภูมิระหว่างฟักตัวจะเป็นการกำหนดเพศของน้อง ลักษณะนิสัย มังกรเคราเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย มีนิสัยที่เชื่อง ไม่ดุร้าย เข้ากับคนได้ง่าย สามารถจับเล่นและป้อนอาหารจากมือได้ แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กอาจจะต้องได้รับคำแนะนำและการดูแลของผู้ใหญ่อย่างใกล้ชิด อีกอย่างน้องมีนิสัยรักสันโดษชอบอยู่ตัวเดียว ไม่ชอบอยู่รวมกลุ่มกับตัวอื่น เนื่องจากเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตมาก แหล่งซื้อและวิธีการเลือกซื้อ ปัจจุบันสามารถหาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายสัตว์เลี้ยง หรือจากผู้เพาะพันธุ์โดยตรง ซึ่งปัจจุบันมีผู้เพาะพันธุ์ขายเป็นจำนวนมาก วิธีการเลือกให้เลือกตัวที่มีความยาวมากกว่า 15 เซนติเมตร และให้เลือกตัวที่ตื่นตัว ดวงตาสดใส ไม่ง่วงซึม และไม่มีบาดแผลหรือความพิการใดๆ แนะนำว่าหลังจากซื้อมาแล้วควรพาน้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาพยาธิหรือโรคต่างๆ เป็นการประเมินสุขภาพน้องก่อนเริ่มเลี้ยงไปในตัวค่ะ อาหาร เบียร์ดราก้อนเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ อาหารเริ่มแรกตอนที่เบียร์ดราก้อนยังเล็ก แนะนำผู้เลี้ยงให้อาหารที่มีขนาดจิ๋ว เช่น แมลงหรือจิ้งหรีดที่มีขนาดเล็กมากๆ เมื่อเริ่มโตขึ้นมาช่วงอายุประมาณ 2-4 เดือน ให้ผู้เลี้ยงเริ่มผสมผักสีเขียวเข้ามาเป็นอาหารในอัตราส่วนผัก 20% แมลงขนาดเล็ก 80% เพื่อให้น้องค่อยๆได้รับแคลเซียมจากผัก เมื่อน้องโตพอสมควรให้แบ่งสัดส่วนการกินเป็นพืชผัก 60% และเหยื่อต่างๆในอัตราส่วน 45% โดยพืชผักสีเขียวที่เสริมแคลเซียมให้กับน้อง ได้แก่ ผักสลัด กะหล่ำใบ ผักกาดหอม และผักอื่นๆ ส่วนแมลงและเหยื่อต่างๆ ที่สามารถให้น้องทานได้วันละครั้งได้แก่ จิ้งหรีด หนอนยักษ์ หนูแดง เป็นต้น ผู้เลี้ยงสามารถให้น้องทานผลไม้ได้เป็นครั้งคราว เพื่อเสริมวิตามินให้น้อง ผลไม้ที่สามารถทานได้ ได้แก่ แอปเปิ้ล กล้วย แคนตาลูป มะละกอ และผลไม้ชนิดอื่นๆ เป็นต้น อุปกรณ์การเลี้ยง กรงหรือตู้ขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่กว้าง เพื่อให้น้องสามารถปีนป่ายได้ และควรเป็นกรงหรือตู้ที่ทำประตูเปิดปิด เป็นแบบมุ้งลวดเพื่อให้สามารถระบายอากาศได้ดี และควรมีถาดหรือถ้วยที่มีรูปทรงตื้น เพื่อเอาไว้ใส่อาหารและน้ำให้น้อง หลอดไฟ หากเลี้ยงน้องไว้ในบ้านหรือพื้นที่ที่แดดส่องไม่ถึง ควรจัดหาหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ที่มีรังสี UV อย่างน้อย 5% ติดให้ห่างจากสัตว์เลี้ยง โดยมีระยะห่างอยู่ที่ 10-12 นิ้ว และไม่ควรอยู่ห่างเกิน 18 นิ้ว จากบริเวณที่น้องชอบอยู่ น้องควรได้รับรังสี UV ประมาณ 12-14 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อช่วยในเรื่องการผลิตวิตามินดี และช่วยในเรื่องการดูดซึมแคลเซียมได้เป็นอย่างดี เพื่อป้องกันการเกิดโรคที่เกี่ยวกับกระดูกอย่างไรก็ดี พระอาทิตย์ก็ยังเป็นแหล่งการรับแสง UV ธรรมชาติที่ดีที่สุดของน้องอยู่ดี ฉะนั้นวันไหนที่มีแดดจ้า ผู้เลี้ยงสามารถพาน้องออกมารับแดดกลางแจ้งได้ พร้อมกับกรงที่มีฝาปิดที่มิดชิด ระบายอากาศได้ดี และมีที่หลบแดดให้น้องในตัวด้วย วิธีการเลี้ยงและข้อควรระวัง 1. เนื่องจากน้องเป็นสัตว์ที่รักสันโดษและหวงอาณาเขต ไม่มีความรู้สึกรักหรือผูกพันกับกิ้งก่าตัวใด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสายเลือดหรือมิตรภาพความเป็นเพื่อน ควรเลี้ยงน้องแยกให้อยู่กรงใครกรงมัน เพื่อลดการปะทะและการต่อสู้ 2. สามารถนำน้องมาอยู่กรงเดียวกันได้ต่อเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ หากเห็นว่ามีการทับกันเกิดขึ้น ไม่ได้แปลว่ากำลังแสดงความรักใคร่หรือกำลังผสมพันธุ์ แต่เป็นการแสดงความเป็นใหญ่ของตัวที่แข็งแกร่งกว่า เพื่อประกาศอาณาเขตของตน เมื่ออีกตัวถูกทับบ่อยหรือถูกทับเป็นเวลานานๆ จะทำให้เกิดความเครียด และส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ เช่น อาการขาดน้ำ ขาดสารอาหาร และซึม ฉะนั้นช่วงฤดูผสมพันธุ์ที่นำน้องมาอยู่ร่วมกัน ควรเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น 3. ดูอย่างไรว่าน้องมีความเครียด หากมีความเครียดน้องมักจะขีดสีดำออกมา ตรงบริเวณใต้ท้องเป็นเส้นลายวงๆ แต่ถ้าตัวไหนที่ใต้ท้องมีสีขาวโพลนไม่มีลายใดๆ นั่นแปลว่าน้องไม่มีภาวะความเครียดค่ะ 4. กรงของน้องควรจะเป็นกรงที่น้องสามารถตากแดดและหลบแดดได้ เนื่องจากน้องเป็นสัตว์เลือดเย็น ไม่สามารถสร้างความร้อนได้เอง จึงจำเป็นต้องอาศัยแสงแดดความร้อนจากดวงอาทิตย์ช่วย จริงอยู่ว่าน้องสามารถตากแดดได้ตลอดทั้งวัน แต่ถ้าอุณหภูมิสูงมากๆแล้วตากตลอดทั้งวันไม่มีที่หลบแดดให้น้อง ก็อาจทำให้น้องช็อกแดดตายได้
5
น้องมีความสามารถในการกักเก็บน้ำไว้ในตัว เพราะฉะนั้นหากเห็นว่าน้องไม่ค่อยกินน้ำถือเป็นเรื่องปกติค่ะ ผู้เลี้ยงสามารถฉีดพ่นน้ำใส่อาหารก่อนให้น้องทานได้ค่ะ แม้ว่าน้องจะไม่ทานน้ำโดยตรง แต่น้องสามารถกักเก็บน้ำจากการกินอาหารที่เราฉีดพ่นน้ำหรือน้ำที่อยู่ในผักผลไม้ที่เราให้น้องได้ค่ะ
6
หากน้องไม่ทานข้าวและน้ำไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะนั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่น้องกำลังจะลอกคราบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องไม่ทานข้าวเป็นเวลานานกว่า 3 วัน และยังไม่แสดงท่าทีว่าจะลอกคราบนั้นแสดงว่าน้องกำลังป่วย ให้ผู้เลี้ยงรีบนำน้องพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาในทันทีค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับความรู้เกี่ยวกับเจ้ามังกรเคราที่คุณหนูแว่นนำมาฝาก ต้องบอกเลยว่าใครคนไหนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆ ไม่ซ้ำใคร กิ้งก่ามังกรเคราถือว่าเป็นสัตว์ที่น่าสนใจและกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย สีสันลวดลายสวยสด แถมยังเชื่องและสามารถเพาะพันธุ์ขายทำให้เกิดรายได้ได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่ครบเครื่องจริงๆ